สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเอ็ด นะคะกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีเศษสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋าอ่ะเข้ามาแล้ววันนี้หาเสียงหน่อยนะขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าหมอหญิงชราวัยห้าสิบอัพอัพ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ก็ขอบอกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเสมอนะคะเนื่องจากว่ามีดราม่าบางท่านมาบอกว่าไม่เห็นจะตรงเลยเอาค่ะนะคะดูดวงโดยรวมของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะพี่น้องจ๋านะมันไม่ตรงกับพี่น้องนะคะบางท่านนะนี่คุณป้าหมอก็ต้องขออภัยนะคะก็บอกแล้วว่านำเรื่องราวดีๆไปปรับใช้ส่วนว่านะคะฟังแล้วเพื่อความบันเทิงและเราไม่จำเป็นต้องรับนะคะถ้าเราบอกว่าอ๋อดวงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราก็ผ่านไปได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนั้นกันแล้วก็ใครต้องการนะคะเรียนดูดวงนะคะง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะมีโปรพิเศษอยู่นะจัดให้เนาะนะคะพี่น้องคะจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็จัดนะคะจองพิเศษสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องคะนะเออโปรแบบนี้นะคะมีไม่บ่อยนักนะคะพี่น้องจ๋านะลดสุดๆแล้วก็แถมนะคะชุดตำรับให้พร้อมตำราด้วยนะคะพี่น้องนะตัดสินใจมีงบประมาณนะตามนี้ก็ทัก ไอ ดี ไลน์นะคะแล้วก็รอเรียนอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะคะอ่ะ เพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขออนุญาตจับให้แทนหน้าจำนวนสี่ใบค่ะพี่น้องวันอาทิตย์คุณหมอจะทำนายแก้เคล็ดให้นะคะพี่น้องจ๋านะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจัญไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่หมดเคราะห์นะคะเพราะว่าขึ้นสิบดาบนะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายก่ายกองนะคะเสียเงินเสียทรัพย์นะเสียคนรักหรือสุขภาพไม่ค่อยโอเคผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยนะคะต่อไปนี้มันจบแล้วนะคะพี่น้องขาสาธุเลยนะคะให้พี่น้องวันอาทิตย์นั้นใครที่เป็นแบบนี้อยู่ที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้สบายใจได้นะแล้วก็มีความรู้สึกว่ารอดีรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายนะคะในส่วนของกิจการการงานมีความรู้สึกว่าจะต้องนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้ด้วยมีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจอันใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะแต่ยังไงแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะควบคุมเรื่องราวต่างๆได้ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้ามีพี่น้องวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะจัดการมันได้อย่างใจเย็นนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพจริงๆด้วยนะบางท่านก็อาจที่จะไปโรงพยาบาลหมอนัดหรืออย่างไรนะคะแล้วก็ย้ำเน้นก็คือเรื่องของสุขภาพช่องท้องนะคะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนรวมถึงอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์เก้าสาม หนึ่งศูนย์เก้าสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนพี่น้องวันจันทร์ดีเยี่ยมเลยนะคะเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกนะคะมีโอกาสมีเงินก้อนโตเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋านะถือว่าดวงเปิดสุดๆคือพี่น้องวันจันทร์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและก็เรื่องของการงานก็เด่นนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่และสามารถที่จะควบคุมกิจการบริวารนะคะควบคุมเงินได้นะคะเป็นอย่างดีเลยในวันพรุ่งนี้มองวิธีการหาเงินลงมือหาได้เลยนะคะมีเม็ดเงินเข้ามาพี่น้องวันจันทร์นะคะใครที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ชุดนี้ดีเยี่ยมนะเซฟนะคะนะแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะตั้งแต่นี้ต่อไปพี่น้องวันจันทร์ดวงเปิดนะคะในทุกเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะพี่น้องวันอังคารค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าโอเคนะคะในเรื่องของว่าสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือที่มีอยู่ณขณะนี้ในวันพรุ่งนี้จัดการมันได้สำเร็จนะคะพี่น้องจ๋าและรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีสอบงานเอาไว้เหรอสอบติดนะคะพี่น้องนาโดนเรียกตัวไปทำงานแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานมีออเดอร์รัวๆสิ่งที่จะต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคค่ะในทุกเรื่องด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้จะทำให้เราเสียการได้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกนะคะแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันดีเด่นในเรื่องของการเงินค่ะนะคะทำนายเรื่องการเงินเลยนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะอ่าและก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะสุขภาพใครที่มีความรู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว พี่น้องวันพุธกลางวันก็นอนพักผ่อนพักร่างชาร์จแบตนะคะสักหน่อยหนึ่งก็จะดีและก็มีความเข้าใจชีวิตนะคะเป็นสมถะสมดุลรู้จักที่จะเดินทางสายกลางนะคะพี่น้องจ๋ารวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีเรื่องของการเงินดีเยี่ยมนะสามเหรียญเก้าเหรียญนะคะพี่น้องจ๋านะมีเงินสดๆเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามสี่เก้าเก้าค่ะสามสี่เก้าเก้าค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนว่าไงพุธกลางคืนนั้นเรื่องงานโดดเด่นค่ะเลื่อนเป็น step เลยนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ขยับขยายในส่วนของกิจการการงานได้ด้วยนะคะเลยก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับบริวารเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลค่ะนะคะเรื่องเดียวกับพี่น้องค่ะอย่าคิดมากอย่าจิตตกนะคะนะคะแล้วก็อย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดย้อนหลังเอาว่าอย่างนั้นก็คือความลังเลสงสัยความไม่แน่นอนนะคะกดดันตัวเองก็คือเดอะมูนทั้งนั้นเลยแต่จริงๆแล้วให้ออกมาว่าคุณคิดเองเออเองหรือเปล่าเพราะว่าทุกอย่างนั้นคุณตั้งดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะได้ไพ่ The World เนี่ยความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้เอาว่าอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้องนะเออเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรหรือเลขประจำตัวของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขแปดนะคะห้า สองหนึ่งแปดห้าสองหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยโอ้ย in love in love นะมีความรักอยู่ในหัวใจรักเด็กไม่แน่ใจ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะหรือเจอรัก กระทันหันก็ได้หรือเกิดรักหวนก็ได้นะแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แล้วก็สิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราได้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะพี่น้องจ๋าเนาะก็จะเห็นผลแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องวันพฤหัสบดีและใครที่ไม่สบายนะคะมีโอกาสที่จะ มีความรู้สึกว่า รักษา นะคะหาหมอมาได้สักระยะหนึ่งเนาะอาการดีขึ้นเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าและมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการแก้ปัญหาไปหาหมอตามหมอนัดก็ได้นะสำหรับหกดาวนะคะทุกอย่างดีขึ้นนะคะไปถึงดวงดาวทุกเรื่องได้เลยสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขคู่รักเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเรานะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกนะคะแล้วก็ หนึ่ง แล้วก็หกเจ็ด หกหนึ่งหกเจ็ดค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์ว่าไงพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะดีเยี่ยมเลยมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานมีโอกาสมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสอบงานติดนะคะและก็ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะพี่น้องจ๋าเรื่องของบริวารใครคิดที่จะลงทุนลงหุ้นค่ะใครในวันพรุ่งนี้ศึกษาข้อมูลศึกษาหุ้นส่วนของเราให้ดีดูว่าจะโดนเอาเปรียบหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องวันศุกร์นะ นินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังมีคู่แข่งทางการค้าฉะนั้นระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้สุขภาพระวังความดันไขมันนะคะพี่น้องจ๋านะ นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้พี่น้องวันศุกร์นะอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สามและก็หนึ่งสามค่ะสี่สามหนึ่งสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหน พี่น้องวันเสาร์นั้นหัวห้อยหัวทิ่มเลยระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าระวังในเรื่องความวิตกกังวล ระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะ ในที่ทำงานในบ้านช่องของเรา ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นสองสถานที่นะคะ พี่น้องนะเหตุเกิดในบ้านในช่องในไซต์งานนะคะระมัดระวังนะคะจะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังนะว่าอย่างนั้น แต่ยังไงแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันเสาร์นะคะอืมจากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันเสาร์ใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ เกี่ยวกับเรื่องของบริวารก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้แก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยค่ะโอเค เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับบ้านของเราหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข หนึ่งสอง แล้วก็เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองหกห้าศูนย์หนึ่งสองหกห้าศูนย์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ